เออสวัสดีทุกคนเลยวันนี้ผมจะไปบุกบ้านคุณเบนฟิลิปแล้วก็จะไปแกล้งเขากันผมเคยไปช่วยเขาทำคลิปคลิปหนึ่งนั่นแหละใช่และดูเหมือนว่าผมจะโดนแกล้งในคลิปนั้นด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาแกล้งเขาคืนนั่นเองอยากบอกว่าขอโทษนะเบนคริสตันจะเป็นผู้ช่วยผมวันนี้
มาแล้วเหรอ
เรามีแผนยังไง
เอาสเปรย์ที่ล้างได้ไปพ่นรถของเบนน่ะนะและถ้าหากว่ามันล้างไม่ออกเรานั้นจะเตรียมใจตายได้เลยนะเพื่อน
เป็นแผนที่ดีและแยบยลสุดๆไปเลย โอเคงั้นเราก็ไปซื้อสเปรย์ใช่ไหมผมเอาสเปรย์ลังหนึ่งนะ
โอ้ซื้อเยอะจังเลย
ผมว่าปลอมตัวสักหน่อยก็น่าจะดี ถ้าใส่เสื้อแขนยาวน่าเหมือนคนตัดอ้อยเลยอะ
ฉันก็ตัดอ้อยอยู่แล้ว
ทั้งหมดอยู่ที่สามร้อยเหรียญนะพ่อหนุ่มนะเดี๋ยวยายจะแพ็คใส่ถุงให้แล้วกัน
อ๋อขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เอาไปเจ็บไปจ้ะ
นนายโอเคไหม แถวนี้ไม่น่าจะมีกองขี้หมานายสะดุดอะไรของนายนะ นายทำให้ยายของฉันหัวเราะจนท้องแข็งไปเลยล่ะ หรือว่ายายหัวเราะหน้ากากผมเหรอ
โอ้ยมันมันติดอะไรเนี่ย
โหงานนี้มันแน่นอนเลย
ฉันว่าเราไปกันเถอะนะ
เอาล่ะถ้างั้นก็เราไปเซอร์ไพรส์เบนกันเลยเออมีใครอยู่ที่ออฟฟิศเบนไหม
อ๋อนั่นนายไม่ต้องห่วงหรอกนะเพราะว่าเราจะต้องทำได้แน่นอนแต่ถามว่ามีใครอยู่ไหมก็มีอยู่เขาชื่อว่าลอรี่นะ
รอรี่นี่ผู้หญิงเหรอ
ไม่เขาเป็นกระเทยต่างหากล่ะ
โอเคสวยแล้วถ้าว่าเขาเจอเราเราจะไม่อันตรายใช่ไหมงั้นฉันจะปลอมตัวเลยแล้วกันนะ
แต่ไม่ต้องกลัวหรอกนะเขาเป็นกระเทยหำด้วนนะเพราะฉะนั้นวางใจได้เลย
ฮัลโหลได้โปรดเบนนายมาช่วยฉันทีฉันจะไม่แกล้งนายแล้วปลดปล่อยฉันจากรอรี่ที
เอาล่ะขั้นตอนนี้เรามาถึงแล้ว
ออฟฟิศเบนอยู่ตรงนั้นใช่ไหม นั่นไงรถของเขาเฮ้คริสตันมีกล้องวงจรปิดด้วย
ใช่มีกล้อง
ฉันไม่รู้ล่ะฉันขอปลอมตัวก่อนแล้วกันนะสวมมันเลย เบาๆนะคริสตัน
นายคิดว่าฉันมองเห็นงั้นเหรอพร้อมปฏิบัติการได้ยัง
พร้อม ฉันขอโทษ
เบาๆหน่อยสิเดี๋ยวแผงก็แตกหรอก
ฉันมีกล้องอยู่ในมือมันถือไม่ถนัดนี่นะ
ไปกันเถอะ
มาสิ
มันไม่ใช่คันนั้น
ไม่ไม่ใช่คันนี้เหรออย่าบอกนะว่าคันนั้น
You ain't nothing but a hound dog, yeah.
มันยาวมากเลย
Okay, okay.
เรามาเขียนตัวอักษรกันดีไหมฉันจะเขียนว่าเอ่อคนหำดำจะไม่มีวันหำขาวหรอกนะนอกจากจะเอาหำไปทำสีใหม่
มี อะไรอยู่ในกางเกงในนั่นก็คือกล้วยกับไข่ไงมากินด้วยกันมะล่ะ ราดกะทิด้วยนะเยี่ยมไปเลย
น่าเสียงอะไรนะ
อย่าบอกว่ารอรี่ออกมานะ
ไม่มีทางหรอก
แล้วกล้องนั่นเห็นเราไหมนะ ไหวไหม ฉันว่าเขาน่าจะไปแล้วล่ะ
นายรู้ได้ไง
ก็เขาเออกลับมาแล้ว
เออคือคือพอพอก่อนพอก่อน เราต้องขออธิบายก่อนว่าเจ้านี่มันสามารถล้างออกได้เลยนะ
ใช่
เพราะฉะนั้นไม่ต้องดราม่ากัน
มันเหมือนเส้นมาม่าหลากสีเลยล่ะ
มันคือรถสายลุง
นี่นายจะจัดปาร์ตี้เหรองั้นฉันขออันนึงนะ
มันจะจะ หันมาทางนี้สิ สนุกสุดๆไปเลยนะมาให้ไฟหน่อย
โคตรหนุกเลย และฉันก็มองอะไรไม่เห็นด้วย
เราไปแอบตรงนั้นกันเถอะ
เข้ามานั่นแล้ว โอ้นี่มันอะไรวะเนี่ย เออคือกล้องวงจรปิดไม่ได้ช่วยอะไรเลยใช่ไหมนี่เธอทำงานยังไงนี่รอรี่เออคือผมไม่เข้าใจเลยนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนนี้มีมอยสายรุ้งเต็มรถผมไปหมดเลย เอเลียส
เขาคิดว่าเอเลียสทำ
นี่นายทำใช่ไหมเอเลียส
ว่ามันเกี่ยวอะไรกับกูเนี่ย
ก็นายทำไม่ใช่เหรอ
กูหายตัวไปเรื่องไงวะเบน
ไม่รู้ล่ะนายทำแน่นายดูนั่นสิไม่มีฝีมือใครหรอกนอกจากนาย
ไม่ได้ทำเว้ย
เขาคิดว่าเอเลียสทำอ่ะ นั่นไปดูผลงานนายสินี่เละหมดเลย
คือแบบไม่ไม่กูไม่ได้ทำนะเบนไม่ใช่ไปถามอีกกระเทยลอรี่ไป กูนั่งขี้ในห้องน้ำแท้ๆกูแบบนี้นี่เองแต่มือไหน
เราเป็นคนทำเอง
เราจะบอกกับเบนว่ายังไงดี
ไม่ต้องบอกหรอก
ดูนี่สิมันมันเละไปหมดเลย
เขากลับมาแล้ว
เป็นอะไรเนะเบน รถนายนะ ถ่ายวิดีโอทำไมเหรอ นายนั่นแหละ นายเป็นคนทำใช่ไหม ไม่รู้สิที่แอบถ่ายนายมาตั้งนานละเขาคนนี้มีกล้องได้ไงคือฉันไม่ได้เป็นคนทำนะเอเลียสเป็นคนสั่งการทั้งหมดเลยล่ะ ฉันเป็นแค่ตากล้องที่คอยถ่ายให้เขา ฉันว่าเอเลียสนี่นิสัยไม่ดีจริงๆเลยนะเบนนะใช่ไหมมันเสียเวลาไหมเนี่ย
ค่าล้างรถอยู่ที่ห้าพันนะครับ
ฉันว่าตากล้องหรือว่าอะไรก็ตามต้องหารกันกับฉันแล้วล่ะ